โอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้ มาแล้ว ภาพกำลังสวยเลย สวัสดีครับ พบกับผมช่องคนสกาวนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดู รถขุดครับ เป็นค่ายโกบิโก้ครับ SK 200นะครับ รุ่น 10 ครับ หรือเจ้ามาร์คเทนครับ วันนี้ เนี่ยครับมากลบดินท่อส่งน้ำเข้าชลประทานเรานะครับ เนี่ยครับเป็นประตูน้ำครับ เป็นวาล์วใหญ่ที่เปิดเข้าชลประทานด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะมาฝั่ง เนี่ยครับ เราบอกว่ามาฝั่งทางนางรองเนี่ยครับ เอามาทำท่อฝังไว้ใต้นี้ครับท่อซีเมนต์นะครับ เป็นท่อส่งใหญ่เลยครับ ส่วนด้านนู้นเป็น10 ล้อเจ้าโชกุนครับ โน่นครับอยู่มุมไกลโน่นนะครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ครับ มีเกรดเดอร์ด้วยนะครับ มีเจ้ามาร์คเอ็ก โกบิโก้ SK 200รุ่น 8ครับขุดดินขึ้น10 ล้อทางนู้น ทำงานปากบ่อครับงานเทใกล้ๆครับเดี๋ยวพาไปชมครับ เกรดเดอร์ปรับทำถนนในตัวนะครับ เป็นงานใหญ่อยู่นะครับทำมาหลายเดือนแล้ววันนี้น่าจะเก็บงานให้เสร็จ นี่ครับมาดูครับ นี่ครับชมใกล้ๆครับ ชมภาพแบบใกล้ๆครับ ตรงนี้กลบ ท่อหลังถนนคืนครับเป็นถนนรอบชลประทานครับ ใช้รุ่น12 ตัวเลยครับมาร์คเทน นะครับ วันนี้พามาถ่ายทำให้ชมใกล้ๆเลยนะครับ วันนี้เก็บงานเกือบเสร็จแล้วครับประมาณวันสองวันน่าจะเรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับอุ้มดินแบบเต็มเต็มครับ ท่านผู้ชมชมมาเรื่อยๆครับ โอ้โอ้ โอ้ นี่ ครับ หมุนวนสลับกันไปครับ ปั๊ม K5V ครับ เสียงเครื่องนี่หวานเลยครับ เทอร์โบ เครื่องยนต์ฮีโน่ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องคนซอกกาวครับพิมพ์คำว่าคนเว้นวรรคซอกกาวครับ ถ้าค้นหาไม่เจอพิมพ์คำว่ารถขุด คนซอกกาวก็ได้ครับ นี่ครับ แดดร้อนจ้าเลยครับ เหวี่ยงดินครับ นี่ครับท่านผู้ชม สำหรับนายงานกำลังสั่งงานอยู่นะครับ ปาบโอ้โห สวยงามครับ นี่ครับ สไลด์ดินลงครับ ถ่ายทำให้ชมครับสวยๆครับ แดดอาจจะร้อนหน่อยนะครับแสงอาจจะจ้าหน่อย ก็พยายามปรับทิศทางให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพชัดๆครับ ถ่ายทำโดยใช้กล้อง XA5 นะครับ ฟูจิฟิล์มครับ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เราต้อง ลำบากหน่อยครับ ฝุ่นเยอะด้วยนะครับวันนี้ มาดูทางคันนี้กันครับ นี่ สวยงามครับ ภาพรอเลยนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราไม่รีบครับวันนี้มี คนขับรถมาให้ครับ คนสกาวน้อยครับ นี่ครับ นาย <laughs> ผมไม่รู้จะถ่ายกันไหนดีนะครับมีแต่มุมสวยๆเลยครับ มาดูคันนู้นครับ ไปตรุ่ม ไปชมยาวๆครับวันนี้น่าจะไปตัดต่อทำหลายคลิปอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูต่อๆกันเอานะครับ แต่ว่าไฟล์ใหญ่เกินมันยาวเกินก็ กลัวท่านผู้ชมเบื่อครับต้องไปตัดทำหลายๆคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู กลัวท่านผู้ชมดูไม่จบนะครับ ชมแบบยาวๆนะครับ กล้องหลังด้วยนะครับ เป็นตัวท็อป 10 ของโกบิโก้ครับตัวรุ่นท็อปแต่มีรุ่น 11 ออกมาแล้วครับ เป็นรุ่น 11 ออกมาแล้วแต่ยังไม่เห็น มาทำงานบริเวณแถวนี้เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับ คนสกาวไม่พลาดอยู่แล้วครับ นี่ครับ เบียงอัดเบียงอัดเลยนะครับ รับชมประทานเราช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งครับ ท่านผู้ชมดูครับ เนี่ยครับไหลเข้าทางนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำต่อหรือเปล่าด้านนี้จะกลบหรือเปล่า โน่นนะครับ ไหลด้านนู้นเลยครับ นี่ครับ ชมมุมชัดๆกันครับ เป็นช่วงเก็บงานครับโอ้ยห้วยตรุม ให้ท่านผู้ชมดูครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนสกาวด้วยครับสำหรับ ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่ได้ กดติดตามช่องคนสกาว มีคลิป ถ่ายทำรถขุด รถ10 ล้อเราครับ แล้วก็มีคลิป ตีผึ้งมิ้มครับ วันนี้ก็น่าจะมีไปตีอยู่เจอไว้ลังนึงแล้วครับ ไปตามตัวกินน้ำจนเจอลังแล้วครับ หาอยู่ 2-3 วันเจอแล้วครับ วันนี้น่าจะได้ไป ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดู ชมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อคนซอกกาวครับ นี่ครับ โอ้ตัวเดินแรงครับ ปั๊มแรงตัวเดินแรงรถใหม่นะครับ คันนี้เป็นอะไรหน่อย ครับชมคันนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมครับสำหรับ FC ท่านใด ฝากอุดหนุนร้านขายปลาร้าคนซอกกาวด้วยนะครับ ตั้งอยู่ติดถนน เส้นถนนบุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับ มีปลาร้าครบวงจรครับปลาร้าทำเองนะครับมันแบบบ้านๆ ทำมายาวนานแล้วครับ ขายกันมายาวๆแล้วครับ ไม่ใช่เพิ่งทำนะครับ ทำเป็นอาชีพมานานแล้วครับ คนซอกกาว ขายอยู่ติดกับถนนเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยครับ ใกล้ๆกับสี่แยกสวนนกเลยมานิดนึงนะครับ หน้าโรงเรียนวัดเย้ยสแกครับบ้านเย้ยสแกหน้าหมู่บ้านนะครับติดถนนเลยหน้าโรงเรียนเลยครับ ถ้าท่านใดมาไม่ถูกก็ใช้ Google Map นำทางมาครับ ผมคนสกาวปักหมุดไว้คำว่าปลาร้าแม่บุญมีหรือปลาจ่อมแม่บุญมีครับร้านขายปลาร้าแม่บุญมี หรือพิมพ์คำว่าร้านปลาจ่อมแม่บุญมีครับ เกรดเดอร์มานะครับหนู ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ เปิดขายตั้งแต่1 โมงเช้าไปจนถึง4 โมงเย็นครับ สำหรับท่านใดที่มาไม่ทันก็มีเบอร์โทรติดหน้าร้านครับ ลองโทรเรียกคนสกาวดูครับ ถ้าอยู่ใกล้บริเวณก็ออกมาขายได้ครับ ถ้า ไม่ได้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลๆก็ มีคนไหนเดี๋ยวคนสกาวจะติดต่อมาขายให้จนได้ครับ ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดบอกว่าดูจากในเพจคนซอกาวนะครับดูจาก ในคลิปคนซอกาว มาซื้อปลาร้าเรามีส่วนลดให้ครับ เราจะมีส่วนลดให้นะครับ เราจะขายให้ราคาบ้านๆครับ ทั้งปลีกและส่งนะครับ ครับมาชมกันสำหรับคันนี้จอดอยู่นะครับ ดูคันนี้คันต่อครับ แดดจ้าเลยครับวันนี้ สำหรับเจ้าเกเดอร์ของเรามาแล้วครับนู่น ใส่จะพักเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ยนู่น ผ้าหล่น ครับ ริ้วเลยครับ เอาแล้วครับ นี่ เปลี่ยนท่ายืนใหม่ครับ ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปครับ เป็นกำลังใจให้คนซอกกาวได้ทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ภาพบรรยายครับ คนซอกกาวก็ พามาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ท่ามกลางแสงแดดนะครับ มีท่านใดติชมอะไรก็ ติชมได้ครับ เอาละครับคันนู้น ขยับแข้งขยับขานะครับคันนู้น ภาพสวยๆครับ นี่ครับ สวยงามครับ ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเป็นคลิปยาวๆหน่อยนะครับ จะไปตัดต่อก็เป็นน่าจะหลายคลิปอยู่ครับท่านผู้ชมไป ชมนะครับ มีคลิป1คลิป2ครับ EP 1 EP 2ว่าคลิปมันยาวเกินครับ นี่ เสียงปั๊มหอนนิดๆครับ นี่ สุดยอดครับ หาชมยากเหมือนกันครับภาพที่ ในมุมนี้ก็ ช่วยกันเวียงครับ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จครับน่าจะเต็มครับดินตรงนี้ ลึกอยู่นะครับนี่ ค่อนข้างลึกเลยครับ โอ้ยฝุ่น ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมเรื่อยๆครับ ท่านผู้ชม นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนซอกาวด้วยครับพิมพ์คำว่าคนเว้นวรรคซอกาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ โอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้ มาแล้ว ภาพกำลังสวยเลย นี่ เอาหลบพายาไม้วาง นี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ